สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูตัว เซนเซอร์ วัดอุณหภูมิแบบไม่สัมผัสนะครับหรือว่า Infrared Sensor นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ เอามาให้เราดูนะครับเป็นแบบรุ่นที่เป็นอนาล็อกนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันจะเป็น 485 นะครับ output ของมัน นะครับถ้าเราดูตัว สเปคของมันนะครับก็จะเป็น RS485 นะครับ ซึ่งข้อดีของ 485 นะครับเมื่อเทียบกับตัว Analog ข้อดีก็คือถ้าเป็น output ที่เป็น Analog นะไม่ว่าจะเป็น0ถึง10 โวลต์หรือว่า0ถึง20 มิลลิแอมหรือ4 20 มิลลิแอมนะครับ เราจะต้องเอาค่า Analog พวกนั้นนะมาแปลงนะครับทีนี้พอเราแปลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือค่าเนี่ยมัน จะแกว่งมันจะไม่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราใช้ 485 เนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบอ่านค่าตรงๆจากตัวเซนเซอร์ได้เลยนะครับเซนเซอร์อ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับเราก็เอาค่านั้นมาใช้งานได้เลยนะครับข้อดีของมันก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ยเวลาเราแปลงค่าเนี่ยบางครั้งมันอาจจะคลาดเคลื่อนไม่ตรงอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นปัญหานะครับ ว่าทำไมเอ๊ะมันไม่ตรงสักทีนะครับ เพราะนั้น ข้อดีของมันนะครับก็จะ ดีกว่านะครับสำหรับ ตัว 485 เมื่อเทียบกับตัว Analog นะครับ แต่ว่าตัว PLC ของเราก็ต้องรองรับ 485 ด้วยนะครับ หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ที่เราใช้เนี่ยก็ต้องเป็น 485 นะครับเป็น USB 485 นะครับในการอ่านค่ามัน นะครับ ส่วนตัว PLC เราก็ต้องเลือกพอร์ตที่มันมี RS485 Modbus RTU นะครับในการเชื่อมต่อนะครับทีนี้ลักษณะตัวเซนเซอร์เนี่ยถ้าเราดูนะครับตามนี้ สายของมันเนี่ยที่มันแถมมาให้ก็ยาว 2 เมตรนะครับแล้วก็ตัว เกลียวของมันนะครับตัวนี้จะเป็น M18 คูณ 1นะครับ แล้วก็มันจะแถมตัวนี้มาให้นะถ้าเราดูในกล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องของมันนะครับ มันก็จะมีใบ certificate ของมันนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ ขายึดนะครับตัวนี้ แถมมาให้เรานะครับ ในกล่องแบบนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะเอาตัวขายึดตัวนี้นะครับ มานะครับต่อพ่วงกับตัวเซนเซอร์นะครับ ล็อกกับตัวเซนเซอร์แบบนี้ได้เลยนะครับขันตะปูยึดนะครับ โอเคนะครับทีนี้ในส่วนที่ผมอยากให้เราดูก็คือ การตั้งค่านะครับการใช้งานของมันนะครับ เบื้องต้นนะครับตัวนี้ผมตั้งค่าอ่านค่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งค่ายังไงนะครับ เราเปิดที่คู่มือมันนิดหนึ่งนะครับ ตัวคู่มือของมันเนี่ยถ้าเรามาดูในส่วนของสเปคคร่าวๆนะครับ ก็คือ ในการทำงานเนี่ยช่วงการทำงานนะครับของตัวเซนเซอร์เนี่ย ก็ ไม่ควรเกินนะครับ60 องศานะครับ แล้วก็ที่0องศานะครับหมายถึงตัวเซนเซอร์ของมันที่เราติดตั้งนะครับ ก็คือเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ เวลาเราติดตั้งก็คือเนี่ยเซนเซอร์ตัวนี้ก็คืออุณหภูมิทำงานนะครับ ตัวมันนะครับ ไม่ควรเกิน 60 องศา แล้วก็ต่ำกว่า 0 องศานะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่วัดได้สำหรับรุ่นนี้ก็คือ 0 ถึง 200 องศานะครับ อาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนของ เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดนะครับ ก็จะอยู่ที่บวกลบ 1.5% นะครับ ถ้าเป็นค่านะครับ ถ้าเป็นค่าก็คือบวกลบ 2.5 องศานะครับ ไซส์ก็คือ M18 คูณ1นะครับ ความยาวอยู่ที่ 68 มิลนะครับ หรือ 117 มิลนะครับ ความยาวทั้งหมด นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นสเปคคร่าวๆนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของ Wiring นะครับ Wiring เนี่ยก็คือมันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 เส้นนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มีทั้งหมด 4 เส้น ตัวนี้นะครับ เนี่ย4เส้นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี แดงดำนะครับ แล้วก็เขียวเหลืองนะครับ แดงเนี่ยก็คือให้เราต่อไฟ นะครับไฟบวกนะครับบวก 24 โวลต์นะครับ แล้วก็สีดำเนี่ยให้เราต่อ 0 โวลต์นะครับ แล้วก็ green นะครับ สีเขียวเนี่ยจะเป็นสัญญาณ A ของ 485 นะครับ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณ B ของ 485 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ต่อ นะครับง่ายมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม พาไปดูการอ่านค่ามันนะครับ การอ่านค่าผมใช้ตัว Modbus Poll ในการอ่าน ผมปิดไปก่อนนะครับตัวนี้ ผมปิดไปเลยนะครับ ผมจะเปิดตัว Modbus Poll ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เราต้องตั้งค่า communication ในการให้มันเชื่อมต่อได้นะครับ ก็ มาที่ ตัว connection นะครับ แล้วก็เลือก connection นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เรา เลือกเป็น serial port นะ เพราะเราต่อเป็น USB 485 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคอมนะครับ คอมที่เราลิงก์ USB 485 นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมลิงก์เป็นคอมไหนอยู่ USB 485 ผมเป็น COM 1อยู่นะครับ นั้นผมก็ต้องเลือกเป็น COM 1นะครับ แล้วก็ baud rate ตรงนี้นะครับก็คือมัน fix มานะครับเป็น 9608 non 1นะครับ ถ้าเราดูตามคู่มือนะครับ คู่มือการเชื่อมต่อ นะครับ มันจะ fix ตัว baud rate นะครับ parity นะครับแล้วก็บิตนะครับเป็น 9600 นะครับ 9608 non 1นะครับเนี่ยครับก็มันจะ fix มาตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งค่า communication ตัวนี้นะครับตามนี้ นะครับถึงจะเชื่อมต่อได้แล้วก็ อันนี้คือ communication นะครับ แค่นี้เลยนะครับเลือกเป็น Modbus RTU นะครับโอเค จากนั้นนะครับตรงในส่วนของ connection ตัวนี้นะครับ ส่วนของ setup นะครับตัวที setup เนี่ยก็คือ default ของมันจะเป็น 1 ID ที่ 1 นะครับ แล้วก็ ค่าที่อ่านได้นะค่าที่อ่าน function code เนี่ยเราใช้ 03 นะครับ ส่วน address เริ่มอ่านก็คือ address 0 นะครับจำนวน 1 word นะครับ 1 ตัวนะครับจากนั้นก็โอเคนะครับปึ๊บ แล้วก็กด connection เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นค่าที่ มันอ่านได้นะครับ เป็นค่า temp ทีนี้การอ่านของมันก็คือมันจะต้องใส่จุด1จุดนะครับก็คือค่าของมันนะตอนนี้คือ 32.2.3 เนี่ยครับก็คือเป็นค่าของมันนะครับถ้าสมมติผมเอามือไปบังนะครับเซนเซอร์ นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ36 องศานะครับ ประมาณ 36 นะครับ ถ้าอุณหภูมิเราก็อยู่ที่ประมาณ 36.5 นะครับ 37 ประมาณนั้น error ของมันก็จะประมาณ 1 องศากว่าๆนะครับณตอนนี้นะครับ ระยะนะครับระยะเนี่ยก็คือ ระยะติดตั้งเนี่ยก็ควรจะอยู่ห่างประมาณ 10 เซนนะครับ กับตัววัตถุที่เราจะวัดนะแต่จริงๆมันอยู่ห่างจากนั้นได้นะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุของเราว่าเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับคร่าวๆในการวัด นะครับ ครับ คือมันสะดวกนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องสัมผัสกับตัว วัตถุโดยตรงนะครับเพราะนั้นเราติดตั้งง่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ่านค่านะครับ ของตัว temp ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยน ID นะครับเราก็สามารถทำได้นะครับก็คือตัว ID ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ address 7A0 นะครับ 7A0 ที่เป็น hex นะครับ เพราะนั้น 7A0 เนี่ย ถ้าเราพิมพ์นะครับ เราไปเลือก เครื่องคิดเลขในคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็เลือกเป็น Programmer Mode นะครับ จากนั้นตรงเนี้ย ให้เราพิมพ์เป็น 7A0 นะครับ 7A0 นะครับ เราก็จะได้ค่า dex ก็คือค่าเลขฐาน 10 คือ 1952 คือ address ของเซนเซอร์นะครับ ที่เราต้องการเปลี่ยนจะอยู่ที่ address ที่ 1952 นะครับ เพราะนั้น เราลอง เปิด Modbus Poll ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปที่ Setup นะครับ แล้วก็ อ่านนะครับ อ่าน slave ID ที่ 1 นะครับ แล้วก็ address นะครับ address เริ่มต้นตรงนี้นะครับ 1952 นะครับ จำนวน1ตัวนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ คือ ID ของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ 19505152 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้มันถูกตั้งไว้ที่ ID ที่ 1 นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น ID ที่ 2 ดูนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ value ตรงนี้มีค่าเป็น2ปึ๊บ แล้วก็ send เข้าไปนะครับปึ๊บ response OK นะครับ พอ response OK เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือค่าตรงนี้มันจะอ่านไม่ได้แล้ว เพราะว่าณตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น ID ที่ 2 แล้วนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนนะครับ การอ่านตรงนี้เป็น ID ที่ 2 ด้วยครับ ก็ slave ID ของเซนเซอร์ก็เป็น ID ที่ 2 นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เซนเซอร์ของเราเป็น ID ที่ 2 แล้วนะครับ นั้นตัวการอ่านค่านะครับ เราก็ไปอ่านเซนเซอร์เหมือนเดิมนะครับ เริ่มที่0นะปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น temp แล้วนะครับ ค่า temp ก็จะเป็น 32.3 นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ การใช้งานตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ เพราะนั้น ถ้าเรามีลักษณะงานที่เราไม่ต้องการที่จะ ไปสัมผัสกับตัวชิ้นงานนะครับ ก็คือวัดอุณหภูมิอยู่แบบห่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์ประเภทนี้นะเซ็นเซอร์แบบนี้ในการ อ่านค่าได้นะ เพียงแต่ว่า ค่า error ของมันเนี่ยก็จะมีค่า error อยู่นะครับ ประมาณ 1.5% นะครับ หรือ 2.5 องศานะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่ลักษณะการติดตั้งงานของเราด้วยนะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำในการใช้งาน นะครับ ถ้ามีคำถามนะครับเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับ PLC ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือติดต่อเข้ามาทางเพจโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ